ติดสามตัวไอแบ็ค เอ็น บี เอส
สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่กับช่องเอซังนะครับ นี่ นี่เดี๋ยวจะพามาดู อีซูซุนะคันนี้สามร้อยหกสิบ จอดไว้ไม่ได้ใช้อะไรนะ พวกนี้ก็จอดไว้ไม่ได้ใช้อะไรด้วย เจนเจน เจน เจน เจนดับเครื่องก่อนดิ ป๋าขายเท่าไหร่อันนี้
สี่สาม
สี่ล้านสามโอ้โห จอดไว้ไม่ได้ใช้เลยใช่ไหมป๋า
ต่อมาเพิ่งวิ่งได้หมื่นกว่าโล
หมื่นหรือแสนครับ
ตอนนี้รถมันแสนสองพันโล
แสนแสนสอง
แสนสองพันโล
โอ้
วิ่งแสนสองพันโล
ดูดอกยางดิ
ซื้อมาแปดหมื่นแปดแปดหมื่นเจ็ดพันโล
นี่ดูดอกยางนี่
รถไม่เคยลากลูก
จอดไว้เฉยไม่ได้ใช้งานอะไรเลยนะ นี่ดูนี่ นี่ ใยแมงมุมโอ้โห ถ้าแยกนี่ เท่าไหร่นะ ลูกล้านหนึ่ง พาดูภายในก่อน เจนเจนเจนมาดูคันนี้ก่อนเฮ้ย มืด เปิดไฟไหนอะ
โอ้ทุนชัยด้วยกระบะ
เปิดไฟโอ้ไฟไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่เลย
บรรทุกเนื้อได้สามสิบเอ็ดตัน
ติดไปได้เลย
ติดได้เลยเหรอ ดูเกียร์ก่อน ว่างเนาะอย่างเงี้ย
ว่างแล้วอ่ะ โอ้โห
โอ้โห
พูดใสเจ๋วเลย
อะไรใส
เสียงเสียงมันใส
เสียงโคตรนิ่มอ่ะ ดูดิดูน้ำมันดิ
ไม่รถไม่ได้วิ่งอะไรเลย
ลมไม่มีรั่วเลยนะเมื่อกี้มาสตาร์ท สตาร์ทก็อยู่แบบนี้เลย ภายใน วิ่งเท่าไหร่แสนแสนสองหมื่น นี่ดูภายในนี่ดูภายใน สติ๊กเกอร์อะไรยังอยู่อยู่ เอาเดี๋ยวผมปิดไฟเดี๋ยวพาเดินดูข้างล่าง โอ้ ฟังเสียงเครื่องดิ ดูปลายท่อนี่ดูนะเดี๋ยวเอามือแตะให้ดู เนี่ยไม่มีเลย เดี๋ยวจะเร่งให้ดู โอ้ เจน เจนยกหัวให้ดูหน่อยได้ไหม
ฮะ
ยกหัวให้ดูหน่อยได้ไหม ได้ไหม
โอ้ยไม่ต้องขนาดนั้นหรอกดูแค่นี้ก็เห็นแล้ว
โอ้อยากดูเครื่องอ่ะ
อยากเห็นเครื่องไง
อยากเห็นนี่
โอ้โหป๋าขอลงหัวหน่อยนะ
โอ้นี่ สี่ล้านสามใครอยากได้ติดต่อมาเลย ขาย
ผมบอกเคยงานเรื่องท่าน
<laughs> ไม่เกินหรอก
เอ๊ไปดูไม่สวยตรงไหนเอาปากกาวง
นี่นี่ดูใยแมงมุมเนี่ย
ไปดูบางอากาศไปดูบางอากาศแกไปเปิดดูบางอากาศ
พอพอพอ
เปิดดูบางอากาศ
อึ๊บ โอ้โห
โอ้ย กิ๊กจริงๆ
กิฟเลยอะ
อือ
พาไปดูฝั่งนู้นก่อน
ได้คันนี้ไปท่อก็ได้ป้ายแดงอ่ะ
นี่ดูเทอร์โบ
ผมเหมือนไฟแดงนะ
เออเหมือนป้ายแดงเลย
แหมเปิดไม่ได้ เอาเดี๋ยวพาเดินดูรอบๆคันก่อน
ดูลูกด้วยลูกยังสวยเลย
นี่ดูแบตยังใหม่กิ๊บเลยอ่ะ
แบบเพิ่งเปลี่ยน
เพิ่งเปลี่ยน
สองเดือนเนี่ย ได้สบายครบเลยนะ
เอาไปด้วย
ผ้าใบผ้าใบครบ
สบายยังไม่เคยกลางเลย
อืม
ผ้าใบครบเลย
ยังไม่เคยคุม
ยังไม่เคยคุ้มเลย
อ๋อไม่เคยคุมอ๋อ
เรานักเลงงานค้า รู้แล้วแล้วกัน บอกแล้ว รถไม่ได้ เอาต่อรถไม่ได้
โหมืดอะ
เดินขึ้นหมดเลย
ไม่มีขยับน็อตน็อตไม่ได้ขยับเลย
ดูดิ เหมือนได้รถใหม่เลยว่ะ
เหมือนได้ป้ายแดงไงลูกลูกยังไม่ได้ใช่เลย
อืม
เออลูกยังไม่ได้ใช่
ลงดำไม่เล่า
นี่มีอะไรเนี่ยกล้วยมีอะไรเนี่ย โอ้โหท้าย
เนี่ยเนี่ยเพราะว่าทำมารับยิ่งของได้สามทีนี้ ใส่ของได้เยอะ
ให้ดูรอบๆนะครับ สภาพยางนี่กิ๊บ นี่รถไม่ได้วิ่งเลยนะ ยายแมงมุมยังอยู่ ล้อชุบ ยางไฟสโตน ยางไหลไม่มีนี่กองกองน้ำมันยังกิ๊บอยู่เลย
โอ้โหกิ๊บเอง
ทุกจุด นี่ดูดิ รถได้ใช้ที่ไหนเนี่ย โอ้โห สุดยอดจริง
เอดูตามนี่นะ
อืม
เนี่ยเห็นไหม เดิมเลยกิ๊บเลย
เดี๋ยวพาดูรูปลักษณ์ภายนอก
มีตำหนินะ
ด้านหน้า
มีตำหนิไหมเห็นเห็นตำหนิยัง
ยังไม่เห็นตำหนิเลยป่ะ โหนี่เปิดไฟหรี่นะเนี่ย
รุ่นนี่รุ่นรุ่นหกสิบปี
อ๋อรุ่นหกสิบปีด้วย กระจกชุบ
รถดำดูลูกนี่
ไม่
ดูพื้นลูกไหม
อ๋อไม่เป็นไรครับลูกยังไม่เคยใช้เลย
ไอ้ที่จอยข้างมั่ง ขับได้ยัง
กลับได้ยังเอ ได้ได้
ดับดับนี่มีรถตักอีกสองคันขาย
ไหน
ขาย
คุณดูรถตักรถตักของเด็กนอนทางขึ้นทางนี้
โอ้โหรถตัก เหมือนจอดจอดจอดแบบจอดทิ้งอ่ะ
นี่มันใหญ่เลยว่ะ ใหญ่เลย
โอ้
ขบวนยืนที่ขบวนดิ แกยืนขบวนดิ
อู้
โอ้โหเอ
กี่ตันวะเนี่ยตักทีนึงเนี่ย
โอ้ย
แขนยาวเลย
ยังไง
เดี๋ยวเราดูหัวข้างในก่อนนี่หกสูบมั้งเนี่ย
หกสูบ นี่เครื่องน้ำมัน
ขอดูภายในหน่อย
ขึ้นไปเลย
โอ้โหเบาะยังก็เบาะเจ็ดร้อยอ่ะ
เอ้ยเบาะยังดีเลย
เบาะเหมือนเจ็ดร้อยเลยอ่ะเนี่ย อ๋อมันใช้เบาะยี่ห้อเดียวกัน
อ๋อฝั่งนี้มัน control
นี่เจนเขาใช้เบาะยี่ห้อนี้เนี่ยเนี่ย
ขอดูหน่อยครับขึ้นไปดูหน่อย
โอ้โห
อุ้ยยังใหม่อยู่เลยอ่ะ
อืม
ป๋าซื้อรถมาไม่ใช้เลยเหรอป๋า
มันไม่ใช้แล้วมันใช้เยอะ
อ๋อคันในคู่กันไม่ใช้เยอะ
ดูก่อน
คันนี้ใช้น้อย
คันนั้นซื้อมาก่อน
นี่มันรุ่นใหม่เกียร์ออโต้อะ
อ๋อเกียร์ออโต้ ดันอย่างเดียว
อืม
เขาเขาเกียร์สามนะ เขาติดขับไม่ได้
โอ้โหไม่เป็นไรครับป๋า
เอาไม่ไม่ครับ ผมขับไม่เป็น นี่เบาะ
โอ้ไปดูเครื่องมันนี่สียังป้ายป้ายอยู่เลยแถบนู้นนะไปดูแถบนู้น แถบนู้นแถบนู้น
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ถ้อย ถ้อยดู
ฝั่งนี้มันทึบ
อันนี้ปิดฝาน
นี่ เอดู
โอ้ กิฟอยู่เลย
โอ้โห เดี๋ยวเปิดขึ้นไปอีกเอา
ยังไม่ได้ใช้อะไรเลยเนี่ย นี่มีที่ก้าวเหยียบไปขึ้นด้วย คลิปนี้เอายาวๆอะไรแล้วกัน โอ้มีเทอร์โบด้วย
ดูดิ
อยู่ข้างในเทอร์โบมืดมองไม่เห็น
อันนี้หม้อไม่ไม่ดีอันนี้ไม่ดีใช้เออ
อันนี้ก็ยังดียังสวยอยู่ครับ
มันสวยอยู่ อยู่นี่มาสิบห้าปีแล้ว
คันนี้นะ
สิบห้าปีแล้วเหรอครับนี่
ซื้อมาปีสี่ห้า
ตอนไอ ตอนที่น้ำท่วมที่นี่ท่วมไหมครับ
ไม่ท่วม
ไม่ท่วม เอาเดี๋ยวจบคลิปกับคันนี้แล้วกัน นี่ สวัสดีครับผม